สวัสดีครับพี่น้องครับ นามีอินเตอร์ฟาร์มครับ มื้อนี้นามีอยู่ที่ บ้านดงสวรรค์ นะครับตำบลตูมใต้อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะครับ ผ่านทางมาเป็นเส้นทาง นะครับระหว่าง ห้วยเกิ้งกุมภวาปี นะฮะ เป็นสวนริมนาคาเฟ่นะครับนอกจากสิมีสวนสวยๆ นะครับก็ยังมี ในส่วนของคาเฟ่เป็นร้านกาแฟงามๆนะครับพี่น้องผู้ใดผ่านทาง นะครับมีโอกาสผ่านมาก็แวะเยี่ยมแวะชมเจ้าของสวนเพิ่นใจดีนะครับมื้อนี้นามีโอกาสนะครับเข้ามาในสวนก่อน นะครับพอดี มาพ้อกับ คุณแม่นะครับกำลัง ดูแลสวน กำลังเก็บนะครับผลผลิตกระท้อนนะครับ บักต้องบ้านเฮานี่แหละ เป็นช่วงปลายฤดูแล้วนะครับแม่เราบอกเป็นช่วงปลายฤดูแล้ว รายละเอียดจังใด นะครับเดี๋ยวนามีจะพาไปพ่อไปสัมภาษณ์ไปขอรายละเอียด นะครับกับคุณแม่อุไรวรรณพึ่งสว่างคุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับผมโอ้ แม่เก็บ ถุงพลาสติกออกทุ่มห่อเนาะแม่เนาะ
จ้า
อันนี้เป็นพันธุ์อีหยังครับบักต้องเขาเนี่ยนะ
ปุยฝ้ายจ้ะ
ปุยฝ้าย
จ้ะกระท้อนปุยฝ้าย
เป็นกระท้อนปุยฝ้ายเขาต้องห่อทุกลูกเลยบ่แม่
จ้าห่อทุกลูก
เอ๊ะสังเกตเบิ่งบางลูกนี่มันเป็นปลายฤดูเนาะ
จ้า
มันก็สิ บางลูกก็เสียคือกันเนาะห่อก็ได้
จ้าเสียคือกัน
มันเอาบ่ทันบ่แม่คันจังซี่หรือจังใด
เอาว่าท่านเอาว่าท่านจ้ะมันดกโพดปีนี้
โอ้ปีนี้ดกโพด
จ้าซุปีเอาท่านกับว่ามีเน่าเลยเด้ ปีนี้มันดก
ได้ใส่ปุ๋ยอีหยังครับแม่
ใส่ขี้ไก่จ้ะ
โอ้บ่ได้ใส่เคมีเลยเนาะ
บ่จ้า
บักต้องนี่เพิ่นมี ศัตรูบ่มี ตัวทำลายบ่แม่
บ่มีจ้ะบ่ได้ฉีดยานะ บ่ได้ฉีดยาเลย
อ๋อ
แต่เฮ็ดป้านำเพิ่นมานี่มาอยู่นำเพิ่นก็5 ปี6 ปีแล้วแหม บ่เห็นเพิ่นได้ฉีดยาจักเที่ย
เฮาปลูกนี่ได้จักปีแล้วแม่ต้นพวกนี้นะ
ก็บ่ฮู้แหล้ว <laughs> แม่มามันก็ต้นใหญ่จั่งซี้แล้ว
โอ้ต้นใหญ่แล้วเนาะ
จ้า
ทั้งหมดจักต้นครับแม่ในสวนเฮา
บ่ได้นับเลย <laughs>
โอ้หลายเติบเด้อพี่น้องห้างนี่8 คูณ 8ได้บ่ คิดว่านะครับตามที่เหลียวเบิ่งเนาะแม่เนาะ
เนาะ
คิดว่าน่าจะอยู่ย่านนี้ล่ะ
จ้ะ
ทรงพุ่มบ่ว่าเบิ่งแล้วก็ออกประมาณข้างละ4 เมตรอยู่ เดี๋ยวเฮาย่างเบิ่งทางนั้นจักหน่อยเนี่ยคุณแม่เบิ่งต้นนั่นเนี่ยคืองามแท้
เนี่ย
ครับโอ้มาใหญ่แท้นี่แม่
ใหญ่
เฮาห่อเฮาเป็นหยังคือได้ห่อจังซี่แม่
ห่อเขาเจ้าอันมันมีไม้ห่อเด้สูงๆก็ได้ปีนนะ
เอาติ
เออมันมีไม้ไปสวม กับเอา
โอ้
ที่เขาเจ้าเอาแบบมีหนังยางอะมัดน่ะไอ้ที่มัดน่ะคือคนมัด คันสูงๆจังซี่ก็ต้องมี เครื่องมือ เขาเจ้าซื้อมาก็ สวม
โอ้เพิ่นสิมีอันเครื่องมัดถุงอีกต่างหาก
จ้า ปีหน้าเพิ่นว่าเพิ่นสิเปลี่ยนเป็นถุงกระดาษแล้ว
โอ้ครับ
ปีหน้าค่อยมาเบิ่งใหม่
อันนี้ที่เฮาห่อสาเหตุที่ต้องห่อเพราะหยังแม่
เพิ่นว่าให้มันผิวสวย
ผิวสวย
จ้ะ
มีแมงจอบ่คะเนาะบ่ห่อ
ก็บ่ฮู้เพราะว่าตั้งแต่แม่มาเฮ็ดนี่เพิ่นก็พาห่อตลอดนะ
โอ้อาจสิมีแมงวันทอง เนาะซุมมีหนอน
จ้ะ
แม่นบ่
แต่ว่าอยู่นี่ก็บ่เห็นมันมีหนอนไหม
โอ้ เป็นกระท้อนอินทรีย์เด้อพี่น้องครับผู้ใดผ่านมานะครับเส้นทางห้วยเกิ้งกุมภวาปี
มาแวะเที่ยวได้
มาแวะเที่ยวครับมากินกาแฟ เดี๋ยวหลังจากเบิ่งสวนนี้แล้วนะครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งในส่วนของคาเฟ่นะครับโอ้เพิ่นตกแต่งได้เป็นตะเบิง แต่ว่าขับรถผ่านนะครับ ทุกครั้งที่ผ่านนี่ สิรู้สึกได้ถึงความสวยงามความร่มเย็นในสวน นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งเสียดายนะครับแล้วมีมาช่วงที่ปลายฤดูกาลแล้วเนาะแม่เนาะ
ผลผลิตจะหมดแล้ว
ผลผลิตจะหมดแล้วนะครับ ที่แรกเข้าใจว่าโอ้อยู่สูงๆนี่เพิ่นปีนขึ้นไปมัดจังไดผมว่าอยู่
<laughs>
ตั้งแต่เพิ่นมีเครื่องเนาะ
จ้ามีแนวมีแนวมัดอยู่ ขึ้นบ่ได้แล้วพวกยายก็เฒ่าแล้วเนาะ
<laughs> เข้าท่าเข้าท่า นะครับนี่เป็น
ต่ำ
ก็สิประมาณ ระยะห่างตามที่เบิ่งนี่ก็สิ8 คูณ 8กิ่งออกไปก็สิมันฝั่งละ4แต่ก็มีการตัดแต่ง
จ้าจ้า เดี๋ยวหมดลูกนี่ก็ตัดแต่ง
โอ้เฮาตัดไว้มันสูงบ่แม่คือจังได
จ้าตัดไปให้สูง
โอ้
แต่งได้เฮาจะไว้ต่ำก็ได้เฮาก็ตัดยอดออกมันก็แตกนะ
อย่างหนึ่งก็คือสิเฮ็ดให้แดดมันส่องเนาะ
จ้าแดดให้มันตัดยอดออกเลยในซุ้มพวกนั้นทับทึบๆจังซี่ตัดออกให้แดดส่องลงข้างบนไหม
ป้าแม่ย่างทางนี้จักหน่อยแม่ครับ พาพี่น้องเฮาย่างชมจักหน่อยนะครับผู้ใดผ่านมาก็สิสะดุดตานะครับพี่น้องผมก็มาธุระเที่ยวทางนี้เป็นประจำนะครับ ก็เห็นแต่ก็บ่ได้มีโอกาสแวะนะครับ โอ้แต่ก่อนที่หม่องนี้ ตามที่แม่เคยเห็นเพิ่นก่อนที่สิมาปลูกเพิ่นเฮ็ดอีหยังคือแม่มาอยู่มันก็มีจังซี่แล้ว
มีจั่งซี้จั่งซี้แล้ว <laughs> แม่มาก็มีจั่งซี้แล้ว
<laughs> พอดีเจ้าของสวนเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงนะครับมีที่คุณแม่ที่เราดูแลอยู่
แต่กี้ยายเพิ่นก็ลงได้ตาก็ลงได้ บัดนี้มาปีนี้ล่ะที่ลงบ่ได้ปีกายก็ลงมาอยู่
ตามที่ผมเที่ยวไปเที่ยวมาผ่านเส้นนี้ก็เห็นอยู่ในสภาพนี้ล่ะ
จ้า <laughs>
เพราะที่แรกก็บ่ได้สังเกตนะครับพอเหลียวเข้ามาเห็นเพิ่นได้ผลผลิตโอ้ตาอ่อนซ้อน นะครับ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆกันนะ ลูก เพิ่นก็มีขายหน้าสวนนำนะครับช่วงนี้
อันนี้มันลูกน้อยแล้ว
มันอยากน้อยแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้เพิ่นสิห่อไว้จังซี่นะครับพี่น้องครับ ห่อไว้โอ้ข้างเทิงนี่ก็สิมีเครื่องห่อ
อันนี้มัน จ้า
เดขึ้นไปซุบกับรถเตี้ย
จ้าเอาถุงยางแล้วก็
เข้าทา ปลูกครั้งเดียวนะครับเข้าใจว่าปลูกครั้งเดียวนี่ก็ อยู่ไปได้ตลอด
จ้า กินได้ตลอด
นะครับ บักม่วงฟังนั่นเป็นบักม่วงหยังเนาะแม่นั่น
บักม่วงพวกม่วงพันธุ์ผสมเนี่ยสามฤดูก็มีม่วงมันพวกเขียวเสวย พวกนี้ล่ะ
เพิ่นก็ได้ขายอยู่แม่นบ่
จ้าขาย
เฮาบ่ได้ส่งทางใดเนาะเพราะว่าเฮามีหน้าร้านเจ้าของ
จ้าขายอยู่นี่หน้าร้านนี่
ข้างล่างพุ่นนะครับพี่น้องครับเป็นบริเวณที่เป็นร้านกาแฟ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะพาพี่น้องลงไปเบิ่งตอนนี้เฮา ชมความสวยงาม นะครับโอ้ถือฝนนี่แตกใบงามแม่
จ้า
ข้างในน้ำฝนเนาะ เวลาเฮาใส่ปุ๋ยนี่เฮาเทจังไดขี้ไก่เฮาลงจังได
ขี้ไก่ก็ขุดอ้อมต้นน่ะบ่แม่นว่าใกล้ๆต้นเด้ออกมาอยู่
ประมาณไหนแม่สาธิตเบิ่งกันน่ะ
เนี่ยมันมีห้อยขี้ไก่พวกแม่ใส่ไว้
เพื่อพี่น้องเฮาสิได้เอาไปเป็นแนวทาง
นี่แล้วนี่ ห้อยเนี่ยห้อยขี้ไก่ก็ขุดนี่ล่ะขุดนี่ล่ะ เนี่ย ขุดช่วง
โอ้เห็นห้อยแกบอยู่นั่นเนาะแม่เนาะ
จ้านี่ล่ะ
เห็นห้อยแกบอยู่
จ้า ก็ขุดอ้อมพี่ล่ะ
เอาเป็นหยังคือต้องห่างออกมาจังซี่ครับแม่ คือ
จ้า
ได้ออกมาจากโคนต้นคือจังไดคือหากเพิ่นอยู่พี่ติ
อัน ตาเพิ่นพาเฮ็ดนะเจ้าของสวนเพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดตามตาเพิ่น
โอ้ เป็นสูตรเพิ่นเนาะ
จ้า ก็ขุดแล้วก็ห้วยแล้วก็ถม บ่ถมบ่ได้ขี้ไก่มันก็
บานี้นาฮ้อนเฮาได้หดน้ำบ่ครับ
บ่จ้าบ่ได้หดเลย
เอ้าติ เอ้า
บ่ได้หด
โอ้เป็นตะปลูกเด้อครับพี่น้องครับ
บ่ได้หด
นาฮ้อนบ่ได้หดน้ำปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ฝนมาจังว่ากันเดียว
จ้า เป็นหน่วยมาเถอะเนี่ยพ่อหน่วยหมดนี่ล่ะก็แต่งกิ่งแล้วก็ เอาขี้ไก่ใส่ไว้แล้วก็แล้วเลย
โอ
จ้นออกดอกออกผลหนาเขามาห่อก็จังค่อยห่อทีเดียว
แต่ก็เห็นผลผลิตดกทุกปีเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
แม่ทางนี้ครับ โอ้ยเสียดายพี่น้องครับ กะกาสิเข้ามาหลายเทื่ออยู่กับยากธุระนะครับ มื้อนี้พอดี พอมีเวลาเนี่ยก็แวะพาพี่น้องมาเยี่ยมชม
ทางคุณก็มีอันแก้วมังกรเด้
หลังไปพุ่นเนาะแม่เนาะ
แก้วมังกรก็ขายหน้าร้านล่ะ
โอ้เพราะว่าเฮามีหน้าร้านของเฮาเอง
จ้าปีนี้ก็ผลผลิตหลายออกลูกหลาย
ตอนนี้แม่ก็กำลังสิเก็บในส่วนถุงพลาสติกที่เฮาห่อเนาะแม่เนาะ
ลูกค้าเพิ่นมาซุมเพิ่นมาเอาแหม
โอ้เพิ่นมาเก็บเองก็มีติ
จ้าเก็บเองก็มี
โอ้เลือกแบบบุฟเฟ่ต์เลยตัวนี้เนาะ
จ้าซุมเพิ่นอยากมาสอยในร้านในสวนนี่เพิ่นเขาเจ้ามาสอยเอา
เราเฮาจังไปสั่งอยู่หน้าร้าน
มือ จ้า
โอ้ดีดีดีพี่น้องครับ งามหลายขี่รถผ่านสะดุดตารถพี่น้องครับขันมาจากห้วยเกิ้งสิเข้ากุมภาวาอยู่ขวามือเนาะแม่เนาะ
จ้าแต่ว่าจากกุมภาวาก็อยู่ซ้ายมือ
พิกัดพื้นที่กะริมนาคาเฟ่บ้านดงสวรรค์ตำบล
ดอนสวรรค์
ดอนสวรรค์นะครับตำบลตูมใต้อำเภอกุมภาวาปีนะครับคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวเบิ่งคลิปหน้าคันมีโอกาส คุณตาคุณยายเพิ่นสำบายก่อนเนาะ
จ้า
สีผ้านะครับรบกวนเจ้าของสวนเพิ่นเบิ่งข้างในเพราะว่าได้ยินข่าวว่ามีอีกหลายอย่างเลยแม่มีอย่างเนี้ยข้างใน
ข้างในกับทางบุญก็มีม่วงมีหลายอย่างหน่อไม้หน่อไม้มีหมดมีปลาก็มีบ่อปลา
โอ้ มีบ่อปลาเพิ่นเลี้ยงปลาหยังครับ
ทุกปลาล่ะปลาตะปลานิ่นปลาตะเพียนหลายอย่างอยู่
ครับผมพี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางนะครับเพราะว่ามื้อนี้เฮามาในส่วนของผลผลิตก็อยู่ปลายฤดูแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผมผ่านไปผ่านมาอยากมานั่งอยากมาชม อยากมาเลือกซื้อนะครับเจ้าของบ้านเพิ่นก็เจ้าของร้านเพิ่นก็ใจดีนะครับ พี่น้องครับ
จ้า
จังไดก็มาแวะกันเบิ่ง
อาหารก็อร่อยนะ
มีกับข้าวพร้อมติแม่
จ้ามีกับข้าวอาหารตามสั่ง
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาลงไปเบิ่งในส่วนของส่วนที่เป็นคาเฟ่
จ้า
นะครับผมสำหรับช่วงแรกขอบคุณคุณแม่หลายๆครับคุณแม่อุไรวันขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวมีสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งข้างล่างได้ไหมเนาะครับครับครับผมขอบคุณครับ
อาหารอร่อยนะ
ครับผมพี่น้องครับมาถึงโซนที่เป็นคาเฟ่นะครับเป็นร้านกาแฟงามๆนะครับ พี่น้องครับผ่านไปผ่านมาก็อยากให้พี่น้องมาแวะชมนะเดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์นะครับ น้องเฟิร์นนะครับที่ดูแลในส่วนของหน้าร้านนะครับผมนี่ น้องเฟิร์นครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากสวนเฮาแม่นบ่ครับ
ใช่แล้วค่ะปลอดสารเป็นกระท้อนปุยฝ้ายของสวนร้านเราเองค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงโอ้หน่วยใหญ่ครับ
แม่นค่ะหน่วยนี่เกือบกิโลเลยเด้อจ้ะประมาณ7 ขีดจ้ะ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เฮาออกไปขายข้างนอกเนาะ
แม่นจ้ะขายข้างนอกถนนใหญ่จ้ะทางทง ทางเส้นโลตัสนะจ้ะ
เฮาสิบ่ได้ขายส่งเพราะว่าเฮามีหน้าร้านของเฮาเอง
แม่นจ้ะ
รบกวนน้องเฟิร์นครับเดี๋ยวพาพี่น้องเฮาชมในส่วนของคาเฟ่นะครับ
ได้เลยค่ะนี่เด้อค่ะเป็นริมนาคาเฟ่ของเราเป็นร้านกาแฟ
เป็นร้านกาแฟ
ค่ะมีชาด้วย
โอ้เป็นตาเบิ่งพี่น้อง
เดินตามมาเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ก่อนเข้าร้านเราก็ต้องมีการลงทะเบียนก่อนเข้าร้านด้วยนะคะ แล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์ค่ะทุกครั้งก่อนเข้าร้านนะคะ
มีมาตรการเข้มงวดพอสมควร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะช่วงนี้ก็จะงดขายแอลกอฮอล์ไปก่อนนะคะเพราะว่าไม่ให้ชุมนุมเกิน5คนค่ะ
โอเคครับ
ค่ะเชิญค่ะ เข้ามาอีกจุดหนึ่งนะคะก็จะเป็นบาร์ เป็นโซนนั่งทางหน้าร้านนะคะ แล้วก็เดินตามเข้ามาก็จะเป็นเมนูพวกน้ำแล้วก็เมนูอาหารของร้านเรานะคะ
โอ้มีอาหารนำตัวนี้ครับ
มีอาหารด้วยค่ะ ค่ะอาหารมีพวกมีหลายอย่างเลยค่ะแล้วแต่จะชอบค่ะ เป็นอาหารแบบบ้านๆอะไรแบบนี้ก็มีอาหารตามสั่งก็มีอะหรือว่าจะเป็นพวกสปาเกตตี้ก็มีค่ะ
อ๋อ โอ้มีแต่ลาวฮอดฝรั่งเลยตัวพี่น้องเอ้ย
ค่ะมีอาหารฝรั่งนำค่ะ ค่ะ มีตำกระท้อนขายนำนะจ๊ะ
โอ้ผลิตภัณฑ์จากสวน
ค่ะนอกจากจะเป็นผลิตภัณฑ์จากสวนแล้วเราก็มีมาขายในที่ร้านด้วยค่ะเป็นตำกระท้อนค่ะ
ครับผม
สดๆเลยค่ะเก็บมา ค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็น signature ของร้านเราค่ะเป็นแผนที่ประจำร้านใครมาที่ร้านก็ต้องมาถ่ายรูปที่จุดนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ คือแต่ละอำเภอ
อันนี้เป็นแผนที่อำเภอบ่ครับหรือจังใด
ใช่ค่ะแผนที่ของอำเภอค่ะ
อำเภอกุมภาวาปี
ใช่ก็จะมี14อำเภอนะคะ
ตอนนี้เขาอยู่ช่วงไหนครับ
ตอนนี้เฮาอยู่หม่องนี้ค่ะปักหมุดเลยค่ะอำเภอกุมภาวาปีร้านริมนาอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อ
ค่ะมาได้ค่ะ
เบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับ
ค่ะ
อยากให้พี่น้องมาสัมผัสครับบรรยากาศ ดีมากๆเลยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวโซนหลังร้านเขามีอย่างแน่นอนทั้งพุ่นเนาะ
ค่ะตามมาเลยค่ะ
มี หม่องเบิงหลายนะครับข้างหลังกะ
หลายเลยค่ะ
โอ้
มีสุ่มน้ำค่ะ ส่วนนี้ก็สิเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะนั่งข้างนอกนะจ้า
อื้อหือ บรรยากาศดีมากๆ
ค่ะ ซุ้มเราก็มีนะ ข้างนอกบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นซุ้มส่วนตัวเนาะ
ค่ะ มีอยู่5ซุ้มค่ะ
โอ้สำหรับผู้ที่มาเป็นกลุ่ม
ใช่ค่ะรองรับได้หลายคนเลยค่ะ
อยากอยู่แบบเป็นส่วนตัว
ใช่ ลอง
พูดคุยธุรกิจ
ใช่ ประชุมหรือว่าคุยงานอะไรก็ได้ค่ะ เป็นส่วนตัวมาก เข้ามาดูในซุ้มไหมคะ ซุ้มของเราก็จะมีพัดลมอะไรบรรยากาศดีนะคะโซนนี้ก็จะบ้รรยากาศดีมาก
โอ พี่น้องครับอันนี้ฮอตฮิตเลยครับ ที่ไหนก็ต้องมีแบบนี้เขาเอิ้นอีหยังฮื้อนี่ฮะ
ค่ะ เป็นเปลสำหรับให้นอนเล่นนะจ้า
<laughs> โอ้ผู้ใหญ่ๆจังน่ะมีลงไปสิบ่ขาดลง
ค่ะรองรับน้ำหนักได้หลายกิโลอยู่จ้าเป็น100กิโลเลยจ้า
โอ้ ข้างหลังฝั่งนั้นก็จะเป็นสะพาน ชมทุ่งนา
ค่ะ
อุ้ยสวยงามพี่น้องครับอุ้ยอันนี้เป็นดอกอีหยัง หญ้าอีหยังเนี่ยคืองามแท้เนี่ย
เป็น หนูก็บ่รู้แหมจ้าว่าเป็น
โอ้เป็นไม้ประดับอยู่เด้เนาะ
ค่ะถ่ายรูปส่วนมากลูกค้าก็จะมักลงไปถ่ายรูปข้างในน่ะจ้ะ
แน่นอนนะครับทั้งนั้นก็เป็นทุ่งนา ตอนนี้นะครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้ก็เรียกได้ว่า
ค่ะ
สวยงามนะครับนำมาฝากพี่ตอนน้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มีโอกาสแวะ นะครับเจ้าของร้านก็ใจดีพี่น้องครับบริการดีมากเลย
ค่ะ
นะครับโอ้เดี๋ยวนี้ฝนลงเม็ดน้องเฟิร์นครับส่วนนั้นแม่น มองนั้นตากอากาศของแท้เลยนั่น
แม่นค่ะเป็นโซนส่วนมากลูกค้าก็มักถ่ายมุมนั้นจ้ะเป็นวิว วิวทุ่งนาถ่ายรูปงามจ้ะหม้องหั้น
ว่าแท้ยามเข้าแรงเนาะได้แสงไฟจักหน่อยครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
สาดมุมกล้องลงทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยสวยงามมากนะครับอากาศร่มมื้อนี้นะมีผ่านมากกับฝนตกพอดีพี่น้องเอ้ยลิ้นแล้วตอนนี้ นะครับ โอกาสหน้านะครับสิได้ พาพี่พาน้องนะครับมาสัมผัสแบบเต็มๆอยู่หลังสวนอีก นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องครับที่เกียรติติดตามรับชมช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีมาถึงช่วงท้ายนะครับของคลิป ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องครับ จะได้นำนะครับบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาหลายๆสวน หรือว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นำมาให้พี่น้อง ได้ชมกัน นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณน้องเฟิร์นหลายๆครับขอบคุณครับนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
่
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ